โหราจารย์ ในเวลานั้นมีพวกโหราจารย์ที่เฝ้าดูดวงดาวอยู่ในประเทศไกลโพ้น คืนหนึ่งพวกเขาเห็นดวงดาวสว่างสุกใสดวงหนึ่งบนท้องฟ้า ก็รู้ว่าต้องมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแน่ๆ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่ามีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ทรงบังเกิดขึ้น พวกเขาอยากจะนำของขวัญไปถวาย จึงตัดสินใจติดตามดวงดาวไปจนพบพระองค์ พวกเขาเดินทางอยู่หลายวัน ในที่สุดมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม แล้วเที่ยวถามทุกคนว่า กษัตริย์องค์ใหม่ของชาวยิวอยู่ที่ไหน พวกเราติดตามดวงดาวของพระองค์มา เพื่อจะนมัสการพระองค์ กษัตริย์เฮโรดทรงได้ยินข่าว ก็ตกพระทัยกลัวมาก กลัวว่าจะมีกษัตริย์พระองค์ใหม่มาแย่งชิงราชบัลลังก์ของพระองค์ ชาวต่างชาติเหล่านี้กำลังพูดถึงพระเมสสิยาชาวยิวหรือเปล่า เฮโรดทรงเรียกผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับคำพยากรณ์มากที่สุดมาสอบถามว่า ในหนังสือของพวกเจ้าบอกไว้หรือเปล่าว่าพระเมสสิยาจะบังเกิดที่ไหน โอ้ แน่นอนพะยะค่ะ ผู้เผยพระวจนะมีคากล่าวไว้ว่า พระองค์ผู้นั้นทรงมาจากเบธเลเฮม พวกเขาตอบ เฮโรดทรงเรียกพวกโหราจารย์เหล่านั้นมาเฝ้าพระองค์ และทรงถามว่า พวกเขาได้เห็นดวงดาวครั้งแรกเมื่อไหร่ แล้วก็ตรัสว่า ไปหาราชาองค์น้อยนั้นได้ แล้วจงกลับมาบอกเราด้วยว่าพระองค์อยู่ที่ไหน เราจะได้ไปนมัสการพระองค์ด้วย ดวงดาวนั้นนำพวกโหราจารย์มาจนถึงบ้านที่มารีกับโยเซฟและพระกุมารเยซูพักอยู่ พวกเขากราบลงต่อหน้าพระกุมารเยซูและถวายสิ่งของมีค่า ทั้งทองคำ กำยาน และมดยอบแด่พระองค์ ในคืนนั้นพวกเขาฝันว่าพระเจ้าตรัสว่า อย่ากลับไปหาเฮโรดอีก แต่ให้เดินทางกลับไปยังถนนสายอื่น